มาอยู่ทางเข้า 3282 ของแปลงที่ดินนะครับผมที่จะเข้าไปนะครับผม นี่นะฮะคือเราจะเข้าไป แปลงที่เราจะไปก็เป็นภูเขาลูกนี้นะครับผมนี่นะฮะ ลูกท้ายตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมคือที่ดินของ ตำบลคอกควายนะครับผมอำเภอบ้านไร่นะครับผม ถนนเส้นนี้นะครับผมก็จะไป น้ำพุร้อนสมอทองนะครับผมนี่นะฮะน้ำตกไซเบอร์นะครับผม นี่นะหรือว่าจะไป ลานสักนะครับผมกำแพงเพชรพิษโลกนะครับผมก็จะไปฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็ จะจุดตรงนี้นะครับผมก็จะขึ้นไปฝั่งทาง ทิศใต้ตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะ ก็ จะห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่แค่ 18 กิโลเมตรนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ดินนะครับผมทางเข้าจุดนี้นะครับ ไปดูที่ดินกันเลยนะครับ ตรงนี้ครับคือทางเข้านะครับผม นี่นะฮะ ทางเข้าก็จะห่างไฟฟ้าจากตัวนี้ก็400 เมตรนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นโรงอบสมุนไพรนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับผม ตรงนี้ก็ จะเป็นภูเขาเรียกว่าภูเขาเขาเต่านะครับผม ตรงนี้เขาเต่า นะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาบันไดหรือเขาสามยอด นะครับ นี่หลังพิงเขา หน้าน้ำ ถนนก็เป็นแบบนี้นะครับทางเข้า นี่นะฮะ เป็นถนน ลูกรังบดอัดแน่นนะครับผม สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ดินของตำบลคอกควายอำเภอบ้านไร่นะครับผมแปลงนี้นะครับผม บอกเลยว่า work นะครับผม ที่ดินของตำบลคอกควายที่นี่นะครับ นี่นะฮะข้างๆก็ทำระบบน้ำ ข้าวโพดนะครับ ห้วย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นโรงอบสมุนไพรนะครับ นี่นะฮะ ดูวิวก่อนนะครับดูวิวทางเข้าก่อนนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม เพื่อจะเป็นการได้ เป็นการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นของลูกค้านะครับผม ที่นี่คือบ้านผมเองนะครับผมตำบลคอกควายนะครับผม นี่ข้างๆทำสปริงเกอร์ แปลงผัก ต้นไม้ มียางนาด้วย สวัสดีครับวันนี้ก็เราก็มาอยู่กับที่ดินของตำบลคอกควายนะครับผมอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมที่ดิน แปลงนี้นะครับผม จะแนะนำก่อนเลยนะครับว่าฝั่งที่เราเห็นหน้าตรงนี้มุมตรงนี้นะครับผมคือฝั่งทิศตะวันตกนะครับ นี่นะฮะฝั่งภูเขาตรงนี้นะครับผมคือฝั่งทิศตะวันตกนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับผม นี่นะครับคือฝั่งทิศตะวันตก เดี๋ยวเราจะมาบอกมาคุยกันนะครับว่าที่ดินแปลงนี้นะครับผม เป็นเอกสารสิทธิ์นส.3 กนะครับผม นี่ฮะ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมจะเป็นเอกสารสิทธิ์นส.3 ก 2 ใบนะครับผมคือ11ไร่นะครับแล้วก็12ไร่นะครับผม นี่นะฮะ นี่นะฮะ11ไร่2งานนะครับผมก็แล้วก็12ไร่8ตารางวานะครับผมเป็นนส.3 ก 2 ใบเลยนะครับผม นี่ฮะรวมพื้นที่ทั้งหมดก็23ไร่2งานนะครับผม8ตารางวานะครับผม ซื้อแปลงเดียวก็ได้นะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับผมหรือซื้อรวมทั้ง2แปลงก็ได้นะครับผม ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบล คอกควายอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมนี่นะฮะ ห่างจากไฟฟ้านะครับผมอยู่ที่300เมตรนะครับผม นี่นะครับผมถนน ห่างจากถนนของ ไปน้ำตกไซเบอร์น้ำตกตาลสวรรค์ปางสวรรค์น้ำพุร้อนสมอทองนะครับผม นี่ฮะ ถนนเส้น3282นะครับผม ทางเข้ามาจากถนน3282นะครับผมก็จะอยู่ที่2กิโลเมตรนะครับผม นี่นะฮะ ห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่19กิโลเมตรนะครับผม เดี๋ยวผมจะมา บอกลักษณะเด่นของแปลงที่ดินนะครับผมคือลักษณะเด่นแบบไหนนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวตามหน้าถนน ตรงนี้นะฮะถนนตรงนี้นะครับผมจะเป็นถนนลูกรังบดนะครับผม ยาวนะครับผมความยาวอยู่ที่290เมตรนะครับผม แล้วที่ดินแปลงนี้ ถ้าใครมีทุนผมบอกเลยว่าคุณซื้อแล้วทำเก็บจัดล็อกไว้ นะครับผม เพราะว่ามันได้ถนนยาวมากๆนะครับผม แล้วก็เป็นวิธีที่ว่าทำเป็นการจัดล็อกแปลงเนี้ย จะสวยนะครับผม ก็จะมีสวนสมุนไพรตรงฝั่งนู้นนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับผม ลักษณะของแปลงที่ดินนะครับผมจะเข้าหลักของฮวงจุ้ยนะครับผมก็จะเป็นภูเขา ลูกแหลมฝั่งนู้นนะครับผมโค้งเข้ามา แล้วตัวนี้โอบเข้ามาปุ๊บ เป็นแอ่งเข้ามาเป็นฝั่งทิศตะวันตกตรงนี้พลัง นี่นะครับแล้วจะไปบรรจบเขาลูกนี้เห็นไหมครับลูกนี้นะครับผม นี่นะหรือแล้วก็จะไปถึงภูเขาแหลมฝั่งตรงนู้นเป็นหมอกมันมองไม่เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ลักษณะนะครับผมก็จะเป็นภูเขาวนรอบเลยนะครับผมนี่นะฮะตรงนู้นภูเขาลูกนี้คือถนนเส้น3282นะครับผมนี่นะฮะ วนรอบเลยนะครับผมเป็นภูเขาหินรอบๆเลยนะครับผม แล้วก็จุดเด่นของแปลงที่ดินก็จะห่างจากลำห้วย ฝั่งทิศตะวันออกภูเขาตรงนี้นะครับฝั่งทิศตะวันออกนี่นะครับ ห่างก็จะอยู่ที่800 เมตรลักษณะที่ดินก็ คือมีน้ำอยู่ข้างหน้าพอดีนะครับผมหลังพิงเขานะครับผม หน้าทิศตะวันออกนะครับผมนี่นะฮะถนนที่เราอยู่นะฮะหน้าทิศตะวันออกนะครับผม ฝั่งทิศเหนือคือฝั่งด้านข้างของแปลงที่ดินอยู่ตรงนู้นปลายนิ้วชี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับผม ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับผมคือฝั่งทางทิศใต้ด้านข้างของแปลงที่ดินเสาปูนล้มไปแล้ว เขตแดนนะครับผมก็จะทำเป็นร่องเหมืองเข้าไปเป็นร่องเหมืองเข้าไปนี่ครับผม เดี๋ยวเราไปดูความยาว นะครับผม นี่ฮะ ดูความยาวของแปลงที่ดินเลยนะครับคลิปนี้ผมจะทำยาวนิดนึงนะครับผม นี่นะฮะ ความยาวตรงนี้นะครับผม290 เมตรนะครับผม แล้วก็มุมด้านข้างอีกแปลงด้านหน้าตรงนี้นะครับผมคือ12ไร่นี่นะครับ ก็จะอยู่ที่ความลึกเข้าไปอยู่ที่58 เมตรนะครับผม แล้วก็จะไปฝั่งทางทิศเหนือฝั่งนู้นนะครับผมที่เราจะไปนี้นะฮะก็อยู่ที่โดยประมาณ80 เมตรนะครับผม นี่นะครับ ฝั่งตัว11ไร่ก็คือกลางแปลง นะครับเดี๋ยวจะมีรูปแปลนนะลองดูในรูปแปลนครับกลางแปลงนะครับผมก็จะอยู่ที่300 เมตรนะผมมุมด้านข้างฝั่งทางทิศใต้ก็จะอยู่ที่52 เมตรนะครับผมแล้วก็จะไปฝั่งทางทิศเหนือนะครับผม คือ73 เมตรนะครับผม แปลงนะครับผม จะซื้อแปลงข้างหน้า หรือว่าจะซื้อแปลงด้านท้ายก็ได้นะครับผม นี่นะฮะ ไปเร็วๆ นี่ ดูนะครับจะเป็นภูเขา ช่องพระอาทิตย์ตกนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะจะมาตกตรงกลาง นี่ฮะ ตรงโน้นก็จะเป็น หงอนขึ้นมา นี่นะฮะ คือที่ดินตรงนี้ทำไมผมพูดถึงพูดได้เพราะว่าผมเคยพาอาจารย์สินแสเข้ามาดูนะครับผม โอเคนะครับผมนี่นะฮะ เข้าหลัก ทุกอย่างนะครับผม สวยแปลงนี้ ยิ่งเป็นหน้าฝนนะครับผมที่ดินแถวนี้จะสวยมากๆนะครับผมก็เราก็จะมองเป็นภูเขา ที่เราเห็นตรงนี้เป็นภูหมอกเป็นหมอกครึ่งเขาเป็นชั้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 นเลยนะครับผม พอลองนึกภาพตามนะครับผม ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับผม ฝั่ง ทิศเหนือฝั่งตรงนู้นนะครับผม ทิศเหนือฝั่งตรงนู้นก็จะเป็น ป่าของห้วยขาแข้งแล้วก็จะติดถัดกับ เห็นลูกใหญ่ฝั่งนู้นนะฮะตรงปลายไตนิชี้ตรงนี้นะครับ ตรงริมเขาตรงนี้ก็จะเป็นพืชของพืชเมืองหนาวของแก่นมะกรูดนะครับผม แต่เส้นนี้ก็ฝั่งนี้นะครับไม่สามารถที่จะขึ้นได้เราต้องขึ้นทางฝั่ง ตัวอำเภอบ้านไร่อย่างเดียวนะครับผมฝั่งโน้นนะครับ นี่นะครับ ที่ดินแปลงนี้สวย นี่นะฮะบอกเลยว่าสวยดินดีน้ำดีบาดาลน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก8 เมตร นี่ น่าจะอยู่แค่8 เมตรครับผมตรงนี้ นี่นะฮะตรงนี้เรายังเรียบมาแปลงที่ดินอยู่นะครับผมยังไม่สุดเขตคันแดนนะครับ นี่นะฮะ วิว สุดยอดครับผม นี่นะฮะ บอกเลยว่าสุดยอดที่ดินแปลงนี้ ทำสวนปลูกผักปลูกต้นไม้ปลูกพืชทำบ้านพักตากอากาศ ได้หมดนะครับผมบอกเลยว่าที่ดินคอกควายไม่ใช่ว่าจะหาได้ง่ายๆนะครับผมเป็นที่ดินลักษณะหน้ายาวแบบนี้แล้วก็เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับผม นี่นะฮะ นี่นะครับผม ที่ดิน ของตำบลคอกควาย ตำบลคอกควายก็จะดังเรื่องของทุเรียนของผลไม้นะครับผม ทุกๆปีก็จะมีงานจัด ทุเรียนนะครับผมของตำบลคอกควายนะครับผม อันนี้คือแปลงด้านข้างอันนี้ตรงนี้ก็ซื้อก็ไปหมดแล้วนะครับผม นี่นะก็ซื้อไปหมดแล้ว ก็เหลือไม่กี่แปลงนะฝั่งตรงนู้นก็ซื้อไปหมดแล้วนะครับผม นี่นะฮะ ลองดูนะครับ หาได้เหมาะน้อยนะครับผมที่ดินสวยๆแบบนี้นะครับผม ไม่ใช่ว่า อาจจะหาได้ง่ายนะครับผมนี่นะฮะ ดินดีน้ำดีนะครับผมห่างไฟฟ้านิดหน่อยเดี๋ยวสามารถดึงเข้าได้ ดึงไฟฟ้าเข้ามานี่ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก50,000นะครับผมนี่ฮะ นี่นะครับผมคลิปนี้ผมยาวนิดนึงนะครับผมรายละเอียดนะครับผม ฝากด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับที่ดินของอำเภอบ้านไร่ นะครับผมฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ